หมอปลายทำนายครึ่งปีหลังปี 65 ดาราเลิกเพียบตายน้อยลงเกิดดาวดวงใหม่แบบช็อกวงการให้จับตา ณเดชน์-ญาญ่าหมอปลายพรายกระซิบทำนายดวงครึ่งปีหลังดาราเลิกราเยอะถือกำเนิดดาวดวงใหม่แบบช็อกวงการ ส่วนคู่รัก ณเดชน์-ญาญ่าปลายปีหน้าได้ลุ้นข่าวดีลั่นท่านยมให้หยุดพักการดูดวงรอปังก่อนบวช ไม่คิดฟ้องคนคอมเมนต์ไม่ดีบอกทุกวันนี้คนยังเรียกหมอปลาอยู่เลย ช่วงหลังๆทำนายอะไรออกมามักมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นตรงเป๊ะจนถูกยกให้เป็นอีกคนที่ดูดวงแม่น แต่ขณะเดียวกันก็โดนด่าอยู่ไม่น้อยสำหรับ หมอปลายพรายกระซิบล่าสุดหมอปลายได้เผยระหว่างมาร่วมงานรอบออดิชั่นมิสซูเปอร์ไอดอล 2022 นะ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์เผยความคืบหน้าเรื่องโกนหัวบวชที่ประเทศศรีลังกา พร้อมทำนายดวงครึ่งปีหลังของวงการบันเทิง งานนี้แฟนคลับณเดชน์คูกิมิยะและญาญ่าอรัสยา สเปอร์บันได้ฟินแน่นอนวันที่ 31 พฤษภาคมนี้จะมีการปลงผมที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีซึ่งในวันนั้นจะใส่ชุดขาวเป็นแม่ชีเลย และวันที่ 7 มิถุนายนจะเดินทางไปที่ประเทศศรีลังกาเพื่อเตรียมบวชค่ะ ตอนนี้ติดต่อทางวัดอยู่ เรื่องของการบวชค่อนข้างที่จะมีกระบวนการเยอะพอสมควร ตอนแรกเราคิดว่าการบวชภิกษุณีไปถึงแล้วบวชได้เลย แต่จริงๆแล้วที่ประเทศศรีลังกามีการบวชแค่ปีละ1ครั้ง เพราะฉะนั้นไปถึงต้องบวชเป็นสามเณรีก่อน นุ่งเหลืองแต่ถือศีล10ต้องอยู่ 4-5 เดือนหลังจากนั้นมีการสอบข้อเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าไม่ผ่านก็ต้องอยู่อีกถึง5เดือนถึงจะได้เป็นภิกษุณี แต่ถ้าผ่านก็อาจจะได้บวชก่อนเข้าพรรษา ก็น่าจะอยู่ยาวประมาณ1ปีค่ะ หยุดดูดวงนานแล้ว ตอนนี้เริ่มไม่รับแล้วหยุดดูดวงค่อนข้างนานพอสมควรแล้วค่ะ พยายามเคลียร์ของเก่าให้จบ พยายามฝากผลงานดีๆไว้ให้กับคนที่ไม่มีที่พึ่งทางใจ ให้มีท่านยมอยู่ในใจและไม่ลืมท่านยม เปิดดวงครึ่งปีหลังดาราเลิกราเยอะเกิดดาวดวงใหม่แบบช็อกวงการ ในครึ่งปีหลังก็จะมีข่าวเรื่องการเลิกราค่อนข้างเยอะ เรื่องของการแต่งงานก็ครึ่งครึ่งเลย แล้วก็จะมีดาวดวงใหม่ที่ขึ้นมาเร็วๆนี้ที่อยู่ๆก็ขึ้นมาแบบช็อกวงการน่าจะเป็นผู้ชายหนุ่มหน้าหวาน เหมือนล่าสุดก็ทำนายถูกว่าคู่จิ้นคู่ดังจะแต่งงานกัน ตามที่คิดไว้และคิดว่าน่าจะมีอีกหลายคู่นะคะ ปลายปีหน้า ณเดชน์คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยา สเปอร์บัน มีข่าวดี คิดว่าน่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ปลายปีน่าจะมีข่าวดีคร่าวๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้สนิทกันเป็นส่วนตัวนะคะ สูญเสียน้อยลงแล้วไม่น่ากลัวเหมือนต้นปี น่าจะเป็นเรื่องของการเลิกราหรือว่าทะเลาะกันมากกว่า ส่วนเรื่องการสูญเสียน้อยลงมากแล้วค่ะ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนต้นปี ครึ่งปีหลังน้ำมาแน่ขอให้ระวัง ครึ่งปีหลังสิ่งที่อยากจะเตือนน่าจะเป็นเรื่องของอุทกภัยมากกว่า อยากให้คนไทยระวังกันมากๆ ในเรื่องของน้ำมาแน่นอนค่ะต้องระวังกันมากๆลั่นท่านยมให้หยุดพักการดูดวงรอปังก่อนบวชท่านยมจุดให้เป็นครั้งสุดท้าย โดยส่วนตัวไม่เคยโดนประชิดเหมือนสมัยก่อน ที่ว่าจะทานข้าวก็ทานไม่ได้ต้องย้ายร้าน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอ และปลายก็ไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์เลยไม่ค่อยมีอะไรกวนใจเท่าไหร่ ถามว่าโดนคุกคามช่วงให้เลขไหมช่วงนี้ท่านยมบอกว่าให้หยุดพักไว้ก่อน รอปังอีกทีก่อนบวชเลยค่ะหัวเราะ งวดนั้นน่าจะได้อยู่รองวดนั้นดีกว่าค่ะจะขอให้ท่านยมจุดให้เป็นครั้งสุดท้าย เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้กันไปเยอะแล้วเนาะพักหน่อย ไม่ฟ้องคนคอมเมนต์ขำคนยังคิดว่าเป็นหมอปลามือปราบสัมภเวสี อย่างแรกคือไม่สนใจอย่างที่สองใครจะพูดอะไรปล่อยไป เพราะเราไม่ได้มีเจตนาให้ใครเข้าใจผิด ก็ต้องยอมรับว่าหลายคนหลายความคิดเอาตรงๆปลายไม่คิดจะฟ้องเลยเอาจริงๆ คนที่เข้ามาคอมเมนต์ยังเข้าใจผิดเลย ว่าหมอปลายหรือหมอปลาตอนนี้หนูกลายเป็นหมอปลาไปแล้ว หัวเราะ เขารู้ว่าเป็นผู้หญิงแต่เวลาเจอหน้าก็ยังเรียกว่าหมอปลาตลอดแต่ไม่เคยเจอแบบต่อว่าค่ะ